กราบนมัสการพระคุณเจ้า กราบเรียนท่านประธานพิธีประชุมเพลิงร่างคุณแม่ลั่น สุพิศสุทธิพงศ์ และกราบเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กระผมขออนุญาตท่านผู้มีเกียรติ อ่านประวัติสั้นๆและบทร้อยกรองในนามบุตรธิดาและหลานๆของคุณแม่ลั่นสุพิศสุทธิพงศ์เพื่อแสดงมุทิตาจิต โดยพรรณนาความไว้ดังนี้ครับ คุณแม่สุพิศสุทธิพงศ์สกุลเดิมแซ่อ๋อง อายุแปดสิบสามปีเป็นบุตรของนายจุ้ยอั้นแซ่อ๋องและนางซุนแซ่อ๋องสกุลเดิมแซ่หลีมีพี่น้องรวมหกคน หนึ่งนายสายอิสระวัฒนาถึงแก่กรรม สองนายมานิตอิสระวัฒนาถึงแก่กรรม สามนายมาโนชอิสระวัฒนา สี่นางสุพิษอิสระวัฒนาผู้วายชน ห้านางสาวสุพนีอิสระวัฒนาถึงแก่กรรมหกนางสาวสุจิตอิสระวัฒนาถึงแก่กรรม ขุนเขาพระสุเมรุคือสวรรค์ดาวดึงส์ชั้นที่สองเมืองแก้วของพระอินทร์ หรือท่านท้าวโกสินทร์เรียกว่ากรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งขุนเขาพระสุเมรุได้จำลองเป็นเมรุสถานที่ฌาปนกิจ กราบพระพุทธองค์ทรงเลิศล้ำกราบพระธรรมคำสอนระจรฉาน กราบพระสงฆ์องค์สำคัญโปรดบันดาล ดวงวิญญาณสู่สถานวิมานทอง ขอบพระคุณผู้มีเกียรติท่านมางานศพ กราบเคารพมาร่วมงานท่านทั้งผอง ขอเสนอบทการผ่านร้อยกรองด้วยทำนองอักษรศรีกวีไทย วัดเป็นแดนพุทธศาสนา องค์สัมมาโพธิญาณกล่าวขานไข เล่งพระธรรมอมตะประจักษ์ใจ คำสอนล้ำนำสมัยไม่เก่าการ พระรัตนตรัยครบสามงามโชติช่วง แก้วสามดวงส่องไกลแผ่ไพศาล โลกมนุษย์สว่างแม้นแดนวิมานโพธิญาณปกไกลใจร่มเย็น วัดประทุมทายการามหามสงศาสตร์เจ้าอาวาสครองธรรมนำคลายเข็น เผยพระธรรมนำชนพ้นลำเข็นดังเดือนเพ็ญเทียนสว่างทางปัญญา ลูกหลานคุณแม่ลั่นเรายังเศร้าโศก วิปโยคความหลังครั้งพบหน้า คือคนดีคุณแม่ลั่นนั้นเมตตา ญาติพึ่งพาได้กุศลผลพลัง หนึ่งมิถุนาสองห้าหกหก รู้ข่าวตกใจโศกาน้ำตาหลั่ง พญาโศกมันเลงวังเวงฟัง ไม่คืนขวังแผ่ทองกลับลับจากไป โอ้อะไรคุณแม่ลั่นวันจำพราก อำลาจากเคหาที่อาศัย ลูกและญาติผองเพื่อนสะเทือนใจ ครวญอะไรแม่ลั่นวันอำลา ดังร่มใสแสนดียิ่งที่สุด รักในบุตรครอบครัวสุขทั่วหน้า เป็นแม่พระมิ่งขวัญกัลยา ลูกบูชาโปรดทราบกราบด้วยใจ อนิจจาแม่ลั่นเอ๋ยเคยเห็นหน้า ตื่นนิทราประสบณภพใหญ่ ขอพระสุเมนดาวดึงซึ่งอำไพ สู่ภพใหม่ทิพสถานวิมานทอง สุธรรมกิจไพบูลย์ทวี ร้อยกรอง และให้เสียงภาษาไทย พฤกษภกาสรอีกกุญชรอันปลดปลง โททนสเน่งคง สำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา จากคำฉันเรื่องกฤษณาสอนน้องของสมเด็จพระ